はあ、くらえ。ちゃんと立ってて。セイラクの剣。
こんにちは皆さん Yuuki Kung です สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับพบกับผม Yuuki Kung เช่นเคยนะครับมันก็จะแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Honkai Impact Third นะครับผมอ่ะฮะ Honkai Impact สามนั่นแหละนะครับก็ นะมันเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมจริงๆก็เล่นอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มาคลิปเนาะแต่ว่า patch ที่กำลังจะมาถึงนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับมีตัวละครใหม่อย่างน้อง Griseo นะครับชุดสูทคอสมอสเอ้ย Cosmic Expression นะครับมาคอสมอสกันเลยทีเดียวนึกว่าอุลตร้าแมน ก็นี่แหละฮะตัวละครใหม่ที่จะเข้าในเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมก็ค่อนข้างชอบตัวละครเกจิโออยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมเนาะก็เลยคิดว่าจะมาคุยกันเรื่องความสามารถของน้องนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ว่าจะเก่งหรือเปล่าโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม <coughs> ตอนนี้นะครับผมช่องของผมนะครับมีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับตอนนี้ก็มีระบบสมัครสมัคร ระบบสมัครสมาชิกสองอันนะครับผมมีทั้งพันธมิตรชั้นต้นและพันธมิตรชั้นกลางนะครับมากกว่านี้ผมยังคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรแต่ว่าเอาไปสองอันก่อนแล้วกัน มีชั้นต้นสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับชั้นกลางแปดสิบบาทจะยังไงก็แล้วแต่นะครับใครที่กดเข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแค่ทุกคนดูคลิปของผมเนี่ยก็โอเคแล้วนะฮะโอเคผมไม่กวนแล้วไปดูคลิปมันต่อเถอะครับโอเคมาเริ่มกันที่ตัวละครน้องนะครับเป็นตัวละคร อ่า เขาเรียกว่าไงดีต้องเรียกว่าสายใหม่แล้วกันนะครับมันคือสาย Stardust นะครับ เอส ดี Type เนาะ Stardust ก็จะเป็น ถ้าถ้าคนได้เล่นบท สี่สิบเอ็ด ของ Honkai Impact เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามันมีมอนที่เป็นสาย Stardust เพิ่มเข้ามานะครับก็คือละอองดาวนั่นแหละนะฮะมันก็จะเป็นออกสีชมพูชมพูหน่อยเออมันจะออกสีอะไรวะสีพีชเหรอหรืออะไรสักอย่างอะอะสีเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็น้องก็เป็นตัว Physical นะครับหรือตัว Damage กายภาพเหมือนเดิมแล้วก็ยังเป็นตัว Bleeding Support เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับตอนที่เป็น Griseo ร่างเด็กนะครับอ่าอะไรนะ Starry Impression นะครับก็ยังเหมือนกับหน้าที่เดียวกันนะครับหน้าที่เดิมหน้าที่เดิมประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวน้องเป็นตัวละคร เอส พี เหมือนเดิมนะครับ A นั่นแหละนะครับผมก็ใช้เพชร หนึ่งพันสองร้อย ในการสุ่มนะครับยังเป็นตัวละคร เอส พี เหมือนเดิมไม่ได้เป็นตัวละคร S นะครับซึ่งเพราะว่าตัวละคร S เนี่ย patch ที่แล้วมันเพิ่งผ่านมานะครับก็คือ Luna Wow Crimson Love เนาะอ่ะรอบนี้ก็เลยมาเป็นตัวละคร A นะครับผม เอส พี ตามนั้นนะครับผมตัวละครเกจิโอที่เราได้โตเป็นสาวแล้วนะครับตอนนี้ก็นะฮะใช้ดาบ lightsaber ในการโจมตีนะครับผมเรียกว่าเป็นสกายวอล์กเกอร์เลยทีเดียวข้าคือพ่อของเจ้า
I am your father.
ก็อย่างที่เห็นนะครับ น้องเป็นตัวละครสาย Stardust นะครับผมเพราะฉะนั้นน้องก็จะทำ damage กับตัว Stardust ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเมื่อน้องนะครับได้เจอกับศัตรูสาย Stardust เหมือนกันเนี่ยน้องจะสามารถโจมตีเพื่อเก็บ stack Stardust Remnant ได้ ซึ่งถามว่า Stardust Remnant เนี่ยทำอะไรได้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในสกิลของน้องเกจิโอเหมือนกันนะครับสกิลของน้องเกจิโอเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Stardust Navigation อยู่มันเหมือนเป็น buff นะครับที่สามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยใช้ Stardust Remnant ในการสร้าง damage มากขึ้นกับ max เลือดของศัตรูได้นะครับผมก็เหมือนว่าเอาตัว Stardust Remnant เนี่ยมา buff damage ให้กับเพื่อนนั่นแหละนะครับตอนที่น้องเก็บ stack ตัว Stardust Remnant จาก monster นะครับที่เป็นตัว Stardust เหมือนกันเนาะ และเมื่อ Internal Energy ของน้องเต็มนะครับตัวแล้วก็ตัว Beacon เนี่ยมีอยู่ตรงสนามด้วยเนี่ยน้องจะใช้ตัว Internal Energy ทั้งหมด เพื่อที่จะใช้ Special Weapon Skill ก็คือเป็นสกิลอาวุธแบบพิเศษนะครับ น้องจะเสกอุกกาบาตนะครับจากบนฟ้าลงมาที่พื้นหนึ่งทีนะครับ ซึ่งนั่นจะเป็น อุกกาบาตสีฟ้านะครับ มันจะเป็นแค่อุกกาบาตที่มันไม่ได้มี effect skill อะไรนะครับ ก็คือเป็นแค่แบบอุกกาบาตสีฟ้าพุ่งลงมาจากบนอากาศลงพื้นเฉยๆนะครับผม ก็ Special Weapon Skill เนี่ยจะสามารถขยายระยะของตัว Beacon ได้ จริงๆ ตัวระยะ Beacon มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าเรามี internal energy เต็มเนี่ย เราจะสามารถขยายระยะของ Beacon ที่น้องวางได้นะครับ พร้อมกับตรึงศัตรูให้อยู่ในระยะของ Beacon ได้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอตัว Special Weapon Skill หรือว่าสกิลอาวุธแบบพิเศษของน้องเนี่ยที่เสกไอตัวอุกกาบาตลงมาจะเป็น damage กายภาพและก็เลือดไหลนะครับผม โอเค หลังจากที่เรานะครับใช้ Special Weapon Skill จบแล้ว หรือว่ากดไอสกิลอาวุธแบบอ่าแบบพิเศษแล้วเนี่ย กด ulti หลังจากนั้นนะครับ น้องก็จะเสกอุกกาบาตลงมาเหมือนเดิมนะครับผม พอมีอุกกาบาตลงมาทีนี้น้องจะใช้ดาบฟันนะครับ ฟิงฟิงบึ้มนะฮะระเบิด แล้วก็มีเศษอุกกาบาตตกลงมาเต็มเลย ซึ่งแน่นอนว่าเป็น damage กายภาพนะครับ และก็เลือดไหลเหมือนกันนะครับ ไม่พอนะครับผมจะสามารถทำให้ stack ที่เป็น stack เลือดไหลของ เพื่อนร่วมทีมเราที่ทำได้ทำให้ stack เลือดไหลนั้นมันเยอะขึ้นนะครับ แบบหลายเอ่อแบบเพิ่ม stack ขึ้น ปกติจะไม่ผิดมันตันที่ สิบ หรือเปล่า อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เล่นเล่นทั้งลูน่าเล่นทั้งซูซาน่านะครับ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้สนใจ stack เลือดไหลเท่าไหร่นะครับรอน้องเข้าเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ว่าตัวที่น้องสามารถเพิ่ม stack เลือดไหลได้มากขึ้นเนี่ย น้องจะเพิ่มได้สูงสุดขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันเนาะ แน่นอนว่าอาวุธใหม่ของน้องนะครับ ก็คือกางเขนนะครับ เหมือนกับตอนที่น้องเป็นร่างเด็ก Starry Impression เลยนะครับ Cosmic Expression ก็ยังคงเป็นกางเขนเหมือนเดิม และเป็นกางเขนที่ไม่ใช้กางเขนอีกแล้วนะครับ น้องนะฮะจากตอนแรกนะครับใช้ปากกาเอ้ยใช้พู่กันนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับน้องกลายเป็นสกายวอล์กเกอร์นะครับผมใช้ lightsaber แล้วนะฮะ แล้วก็มี stigma อันใหม่นะครับ ประจำตัวของน้องนั่นเองนะครับ นั่นก็คือแวนโกะนะครับผมเป็น artist ทุกอย่างเลยนะครับ สกิลเป็นอะไรยังไงของตัวอาวุธและตัว stigma เนี่ยเดี๋ยวเราไปอ่านกันในเกมครับผมเพราะในเกมมีให้อ่านแล้ว โอเค ไปลุยกัน มาต่อกันที่อาวุธของน้อง Griseo นะครับผมอาวุธของน้อง Griseo อันนี้ก็เป็นข้อมูลของทาง Official นะครับที่อยู่ในเกมสามารถไปอ่านกันได้นะฮะก็นี่ครับผมกางเขนนะครับผม Anchor of the Voyage Interstellar นะครับผมเป็นอาวุธของน้อง Griseo นั่นเองนะฮะสกิลใช้งานนะครับ Cosmic Dimension นะครับก็จะเปิดใช้ดาวเทียมนะครับสแกนพื้นที่สนามรบเนาะมีการสร้างความเสียหายกายภาพเป็นวงกว้างแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมต่อเนื่องด้วยนะครับมันก็จะเป็นคลื่นๆแหละเหมือนที่เราได้เห็นในตัว live stream ห้องนั่งเล่นไฮเปอเรียนนั่นแหละนะครับมันก็จะมีแบบเป็นคลื่นกระจายออกมาแล้วก็นี่เขาได้เขียนบอกไว้นะครับเมื่อใช้สกิลใช้งานของตัวน้อง Griseo เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยอุกกาบาตหนึ่งลูกในช่วงระยะเวลาหนึ่งโอ้มีฟื้นเลือดด้วยนะครับอ่าถ้าหักเลือดถ้าเล่นแบบสายหักเลือดสมมติไปเล่นในแดนสวรรค์แล้วเล่นแบบเซตคาวปามีหักเลือดเนี่ยถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ไอตัวนี้ถ้ามีอุกกาบาตลงมานะครับเราก็ฟื้นเลือดตัวเองได้ด้วยนะเออถือว่าใช้ได้นะครับสกิลติดตัวนะครับ Sparkling Defense นะครับเพิ่มความเสียหายกายภาพที่ผู้ใช้สร้างนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายเลือดไหลให้กับทั้งทีมด้วยและถ้าหากน้อง Griseo เป็นคนใส่จะเพิ่มความเสียหายกายภาพให้กับทั้งทีมอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้นะครับไปเล่นกับตัวเลือดไหลและตัวกายภาพได้นะครับเออแต่ว่าตัวเพิ่มความเสียหายกายภาพให้กับทั้งทีมนี่เหมือนถ้าเอาไปเล่นกับลูน่าลูน่าจะไม่ได้ใช้นะสร้างความเสียหายกายภาพเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราตัวละครของน้องเป็นตัวละครที่ support bleeding ด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปเล่นกับลูน่าได้นะฮะแล้วก็มีสกิลติดตัวอีกอันหนึ่งก็คือ Galactic Beacon นะครับเพิ่มเสียเพิ่มความเสียหายทั้งหมดให้กับทั้งทีมแล้วก็ถ้าใส่โดยน้องเกจิโอก็จะดึงรวบศัตรูรอบ beacon ได้ด้วยนะครับโอ้ดึงศัตรูได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันผมพูดตรึงป่าวะตอนนั้นอันนี้มันดึงเลยนะเขาบอกดึงรวบเฮ้ยเอาหวานดึงรวบเลยนะอืมแสดงว่าไอ้ที่มันเป็นสกิล special อ่า weapon skill ก็คือตอนที่เป็นสกิลอาวุธแบบพิเศษแล้วเนี่ยมันจะดึงมอนได้ด้วยนะครับสร้างความเสียหายกายภาพโดยคิดเป็นความเสียหายเลือดไหลนะครับอืมใช้ได้เลยว่ะอาวุธนี้โอเคนะถึงน้องเกจิโอจะไม่ได้ใส่เนี่ยไปใส่ให้กับตัวอื่นที่เป็นกายภาพเลือดไหลก็ได้เหมือนกันนะถ้ามันมีจริงๆมันก็ก็มันจริงมันก็ออกแบบมาให้น้องเกจิโอแต่ว่าคนอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับอืมถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวของแบบพวกกายภาพอย่างเงี้ยเอาอันนี้ไปใส่ก็ไม่แย่นะครับตัว stigma นะครับดูข้างบนซิว่าเป็นยังไงนะครับชั้นไออันบนนะครับเพิ่มความเสียหายเลือดไหลของผู้ใช้แล้วก็เพิ่มความเสียหายเลือดไหลที่ศัตรูได้รับด้วยนะครับส่วนตรงกลางเพิ่มความเสียหายทั้งหมดของตัวละครทุกครั้งที่ตัวละครเข้าสู่สนามรบการใช้สกิลอาวุธทุกสองครั้งจะเพิ่มความเสียหายเลือดไหลและความเสียหายกายภาพกับตัวละครอ่าฮะอันนี้ก็ใส่ให้กับน้องเกรจิโอได้นะครับทั้งสองร่างเลยแล้วก็ซูซาน่าก็ใส่ได้นะถ้าจะใส่แค่ชิ้นเดียวเนี่ยชิ้นนี้ก็ไม่แย่นะครับเพราะซูซาน่าก็เป็นกายภาพแล้วก็ bleeding เหมือนกันเนาะ ชิ้นชิ้นล่างนะครับ ทั้งทีมสร้างกระแสทั้งหมดเพิ่มขึ้นเมื่อตัวละครใช้ ulti โอเค และถ้าหากสวมใส่โดยน้องเกรจิโอนะครับ การใช้ skill ใช้งานอาวุธ อ๋อ ใช้ skill อาวุธจะฟื้น เอส พี กับตัวละคร โอ้ โอเคนะครับ อันนี้ก็แนะนำก็ต้องใส่ให้กับน้องเกจิโอแต่คนอื่นจะเอาไปใช้ก็ไม่แย่นะครับ ในดูซิว่าโบนัสสองชิ้นเป็นยังไงนะครับ ใช้งาน skill อาวุธเพิ่มเอฟเฟกต์ Contrast Color ให้กับทีม ซึ่งจะเพิ่มกระแสเลือดไหลตัวละครซ้อนได้สองชั้น ถ้าใช้งาน skill อาวุธก็จะมีเอฟเฟกต์ Contrast Color ให้กับทีม ก็คือ buff ตัวเลือดไหลนั่นเองนะครับ buff ตัวละครที่มี damage เลือดไหลลูน่าซูซาน่าได้หมดเลยนี่ครับลูน่าคินเดรดก็ยังได้เลยนะฮะลูน่าวาวคิมสันเลิฟลูน่าคินเดรดซูซาน่าได้ใช้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นโบนัสสองชิ้น ใส่น้องเกจิโอดีมากๆนะครับ แค่สองชิ้นก็โอเคแล้วนะจริงๆ โบนัสสามชิ้นก็คือลดความเสียหายทั้งหมดที่ตัวละครได้รับนะครับ มีลด damage ด้วย และถ้าหากสวมใส่โดยน้องเกจิโอเอฟเฟกต์ Contrast Color แต่ละชั้น จะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ไอที่ไอเนี่ยแหละนะครับ ตอนที่มีโบนัสสองชิ้นเนี่ยแหละ ตัวโบนัสสามชิ้นก็จะ buff ในส่วนของโบนัสสองชิ้นตรงนี้ขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น stigma ที่โอเคเลยนะ เออไม่แย่นะครับ แต่ว่าก็ถ้าให้มันดีที่สุดก็ต้องใส่กับน้องเกจิโอนั่นแหละครับผม โอเคสำหรับน้องเกจิโอร่างโตนะครับ Cosmic Expression ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็รอมาเล่นจริงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเก่งนะครับ ผมสำหรับความรู้สึกผมคิดว่าน่าจะเก่งเลย เป็นตัวละคร Support Bleeding ที่ดู โอ พี มากนะฮะ มี buff เลือดไหลกับ buff กายภาพค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่น้องก็ buff เลือดไหลนั่นแหละ เพราะว่า damage หลักของน้องก็มาจากการเลือดไหลด้วยนะครับ ก่อนจากลากันไปเรามาดูกิจกรรมประจำเวอร์ชันสักหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านล่างเนาะ มีชุด costume ใหม่ของเซเล่นะครับร่าง Catcher of Rebirth นะครับ Eternal Night Embrace นะครับผมเสบียง costume นะครับ เก้าพันหกร้อย เพชรฟ้านะครับผม ใครที่อยากได้ skin เซเล่นี้นะครับ ก็เตรียมเตรียมเพชรกันไว้ให้ดีนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า skin มันสวยมากๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนอวยเซเล่เนี่ยยังเห็นเลยว่าตัวนี้ skin นี้นะครับ สวยมากนะฮะสวยจริงๆ แล้วก็มี Saccharine Lash Out นะครับ ก็เป็น skin ของตัวอ่า Prometheus นะครับ อันนี้ใช้เหรียญนะครับในการซื้อเนาะ มีเอฟเฟกต์ skill นะครับผม แต่ผมก็คงไม่ซื้อหรอกนะฮะ แล้วก็มี skin On Fair Cloud นะครับ เป็น skin ของเซเล่แดงนะครับผม ก็ได้จากกิจกรรมดาวโคจรย้อนศรนะครับ เป็นกิจกรรมประจำเวอร์ชันนั่นแหละ ก็จะมี skin ของเซเล่แดงแจกด้วยนะฮะ กิจกรรมประจำเวอร์ชันก็จะมีบทที่ สี่สิบสอง มานะครับ ก็จะเป็นบทของน้องเกจิโอต่อเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ มีวีต้าด้วย มีแจกตัว stigma เคียน่านะครับผม มีเพชรแล้วก็ชิ้นส่วนน้องเกจิโอร่างโตนะครับ Cosmic Expression แล้วก็มีอำนาจจิตโบราณแจกนะฮะ ตัวกิจกรรมที่แจก skin เซเล่แดงนะครับ ก็มีทั้งเหรียญตรา มีแม่พิมพ์พลังงานเอาไว้ ดีพวก stat ของ Stigma เนาะแล้วก็มีคริสตัลด้วยนะครับ รวบรวมรู้จักอย่างจิต ตัวละครตัวนี้ก็คือชิกินะครับ หรือว่า Herrscher of Sentience เราเรียกกันว่าชิกินะเรียกสั้นๆเลยจริงๆก็คือฟูหัวนั่นแหละ เป็นฟูหัวร่าง Herrscher of Sentience นะครับ ก็แจกฟรีนะครับ แค่ต้องทำภารกิจให้ครบนะครับ เราก็จะได้ Herrscher of Sentience มาเล่นแบบฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดีมากสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้มีตัวละคร damage กายภาพที่พึ่งพาได้สักเท่าไหร่นะครับ ได้ ตัว ฟูหัวร่าง Herrscher of Sentience มาเนี่ยก็โอเคนะครับผม ผมก็จะได้มีตัวละครกายภาพเล่นเพิ่มนะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของกิจกรรมเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ทั้งตัวละครใหม่น้อง Griseo ร่าง Cosmic Expression น้องเกรจิโอที่โตแล้วพร้อมถือดาบเจไดนะฮะกลายเป็นสกายวอล์กเกอร์นะฮะ แล้วก็พวกอาวุธนะครับ Stigma แล้วก็มี skin ใหม่ๆเนาะกิจกรรมประจำเวอร์ชันต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ ลิงก์ของเกมก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปฟาร์มเพชรรอน้องเกจิโอต่อแล้วนะฮะเราก็อยากเล่นน้องเกจิโอร่างนี้มากๆเลยนะครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับการเล่นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันสายโยนารา